คนไทยครับ พี่น้องชาวไทย ผมจะฝากความรู้อันนี้ไว้กับทุกคนเลยนะครับ ว่าถ้าเราโดนอะไรเนี่ย ขึ้นศาลหรือทำอะไรผิดเนี่ย อ้างอย่างเดียวครับ ผมไม่ได้มีเจตนา ผมไม่ได้มีเจตนา ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะซุกทรัพย์สิน แอบทรัพย์สิน ผมไม่มีเจตนาครับ ที่จะไม่ให้คนรู้ว่าผมมีเยอะแค่ไหน ถึงผมเพียงจะเป็นแต่ทหาร ได้เงินเดือนไม่ถึงเดือนละแสน แต่ก็มีบ้านมีที่ดินมีนู่นมีนี่ได้เป็นร้อยๆล้านงั้นผมจะลืมนิดหน่อยก็แล้วกันนะที่จะไปบอกว่าผมมีบ้านราคาเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน ลืมได้ครับ ผมไม่ได้มีเจตนาครับเหมือนกับผมไม่เคยมีเจตนาที่จะโกงคนไทยเลยครับ เพียงแต่ผมเก่งครับ ผมเป็นทหารเก่ง ผมเก็บเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ที่ผมมีได้ จนผมรวยเป็นร้อยร้อยล้านได้ครับงั้นคงเข้าใจนะครับศาลคนไทย องค์กรนะครับ ผมมีเยอะ เยอะซะจนผมก็ลืมมั่งนะครับ ที่ผมจะไปเปิดเผยหรือรู้ว่าผมมีอะไรทุกอย่างนะครับ คดีนี้ก็คดีอะไร ก็คือน้องชายท่านประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง ที่วันนี้นะครับ ก็ได้หลุดนะครับ จากคดีที่บอกว่าไม่ได้อะไรนะเปิดเผยทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมี และสิ่งที่น้องชายคุณประยุทธ์บอกก็คือว่าไม่ได้มีเจตนาลืมได้โคตรขำไม่ได้นะ ว่ามีเยอะ น้องชายคุณประยุทธ์เนี่ยมีเยอะซะจนลืมเลยว่ามีอะไรมั่ง ก็คิดกันเองนะกันนะครับ ว่าทหารเมืองไทยเนี่ย รวยได้ซะจน ลืมได้เลยว่าตัวเองมีอะไรมั่ง ไม่มีเจตนาครับ